การทำเช่นนั้นจะเป็นการท้าทายพระเจ้า คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ใช้สิทธิอำนาจที่ได้ถูกมอบหมายให้กับคุณแล้ว มาระโกบทที่ สิบหก ข้อ สิบแปด พวกเขาจะจับงูได้ด้วยมือเปล่า ถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆ มันจะไม่ทำอันตรายแก่พวกเขา และพวกเขาจะวางมือบนคนเจ็บคนป่วย แล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค
จับงูได้ด้วยมือเปล่า อาจหมายถึง ถ้าเราจับงูเราจะมีเกราะป้องกันที่เหนือธรรมชาติ หรืออาจเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องของพระเจ้าเมื่อเราเผชิญกับมาร เนื่องจากสัญลักษณ์อื่นๆอีกสี่อย่างในบันทึกนี้เป็นการเกิดขึ้นจริงทางกายภาพ ก็น่าจะเป็นไปได้มากว่าข้อความนี้หมายถึงการจับงูจริงๆ อัครทูตเปาโลมีประสบการณ์การปกป้องที่เหนือธรรมชาติจากงูตัวหนึ่งเมื่อครั้งที่เรือของเขาอับปางบนเกาะมอลตา ตามที่บันทึกไว้ในพระธรรมกิจการบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สามถึงห้า แต่นี่เป็นเพียงตัวอย่างเดียวของการปกป้องเช่นนี้ที่ถูกบันทึกไว้ในพันธสัญญาใหม่ ไม่มีการบันทึกใดๆว่าสาวกได้จับงูเพียงเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาเป็นผู้เชื่อ การทำเช่นนั้นจะเป็นการท้าทายพระเจ้า ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมลูกาบทที่ สี่ ข้อ เก้าถึงสิบสอง เช่นเดียวกับการดื่มยาพิษซึ่งสิ่งที่เป็นอันตรายต่อชีวิต มีพระสัญญาว่าถ้าเราจับงูโดยไม่ตั้งใจ หรือถูกบังคับให้อยู่ในสถานการณ์นั้นๆ เพราะการยืนหยัดของเราเพื่อพระคริสต์ เราสามารถเชื่อได้ว่าเราจะได้รับการปกป้องที่เหนือธรรมชาติ ฤทธิเดชที่ทำงานอยู่ในผู้เชื่อในวันนี้ เป็นฤทธิเดชเดียวกันกับที่ทำงานในพระเยซูคริสต์ที่ทำให้พระองค์ฟื้นขึ้นจากความตาย ทุกสิ่งที่เรามีในฐานะผู้เชื่อในพระคริสต์มาจากการที่เราได้อยู่ร่วมในพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่เป็นจริงในพระองค์ก็เป็นจริงกับเราด้วย เรามาเพื่อมีส่วนร่วมในพระราชบัลลังก์ของพระองค์ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อหก ซึ่งหมายความว่าเรามีส่วนร่วมในสิทธิอำนาจที่บัลลังก์ของพระองค์ และสามารถใช้สิทธิอำนาจของพระเจ้ารวมถึงการปกครองโลกใบนี้ ในพันธสัญญาใหม่ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกให้คุณขอพระเจ้าให้ทำบางสิ่งบางอย่างกับมาร แต่บอกไว้ว่าให้คุณทำบางสิ่งบางอย่างกับมาร นี่เป็นเพราะคุณได้รับการมอบสิทธิอำนาจของพระองค์เหนือการทำงานของศัตรู คือมารซาตานและกิจการของมัน ขอให้ตาใจของคุณสว่างขึ้น เพื่อคุณจะได้รู้ว่าพระองค์ได้ประทานสิทธิอำนาจอะไรแก่คุณแล้ว ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อ สิบแปดถึงสิบเก้า วันนี้จงใช้สิทธิอำนาจเหนือมารที่พระเจ้ามอบไว้ให้กับคุณแล้ว และดำเนินชีวิตในชัยชนะ
เราได้รับมอบสิทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์เหนือการทำงานของศัตรู คือมารซาตานและกิจการของมัน จงใช้สิทธิอำนาจนั้นและดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกตระหนักถึงสิทธิอำนาจที่พระองค์ประทานให้ และให้ลูกใช้สิทธิอำนาจนั้น เพื่อให้ลูกดำเนินชีวิตในชัยชนะบนโลกนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน